ในหัวข้อนี้เราจะมาดูเรื่องของการใช้งานในส่วนของ Transition นะครับ ซึ่งลักษณะของการเปลี่ยนฉากภายในหนังทั่วๆไปนั้นอาจจะมีบางครั้งที่มีการตัดฉากไปเลยนะครับ หรือบางครั้งก็อาจจะมีเรื่องของการเฟดภาพให้มืดดำไป แล้วก็สว่างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หรือก็อาจจะมีลักษณะของการเปิดภาพในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งตรงนี้แหละครับเราจะใช้ในส่วนของ Transition เพื่อที่จะช่วยให้ลักษณะของภาพวิดีโอทั้งสองคลิปนั้นมีการเชื่อมต่อกันอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็ดูน่าสนใจมากขึ้น ในตัวอย่างนี้นะครับผมจะลอง play วิดีโอให้ดูโดยการกดปุ่ม Space Bar ที่คีย์บอร์ด สังเกตที่หน้าจอมอนิเตอร์นะครับ เมื่อคลิปวิดีโอคลิปแรกนั้นเล่นไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะถึงเวลาที่ต้องการจะเปลี่ยนฉาก ก็จะเห็นว่าคลิปแรกนั้นค่อยๆจางหายไปนะครับ แล้วคลิปที่ สอง นั้นก็ปรากฏขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ เมื่อลองเลื่อนในส่วนของ current time indicator ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีคลิปวิดีโอ สอง คลิปนะครับซ้อนกันอยู่ในลักษณะนี้ คลิปแรกนั้นค่อยๆเฟดหายไป ส่วนคลิปที่ สอง นั้นปรากฏขึ้นมาครับ และที่เห็นอยู่ตรงกลางนี้นะครับ นี่ก็คือในส่วนของ transition ที่ผมได้ใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งเราจะมาดูถึงวิธีการในการใส่ transition เข้าไป ว่าเราสามารถจะทำได้อย่างไรนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมได้สร้าง sequence ใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อ sequence ศูนย์สอง ที่ยังไม่มีการใส่ transition นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราสามารถจะใส่ transition ได้อย่างไร การใส่ transition นั้นนะครับ เราจะใช้ในส่วนของหน้าต่าง panel effect นะครับ อยู่ที่บริเวณตรงนี้ โดยปกตินั้นจะเป็นในส่วนของหน้าต่าง info นะครับ แล้วก็สามารถคลิกที่แท็บ effects ตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของ effect ตรงนี้นะครับ จะมีรูปแบบที่หลากหลายนะครับ มีในส่วนของ preset นะครับ preset นั้นจะเป็น Effect สำเร็จรูปที่โปรแกรมนั้นกำหนดมาให้เรา Audio Effects นะครับ จะเป็น Effect สำหรับการใส่เสียง Audio Transition ก็จะเป็นรูปแบบของการเปลี่ยนฉากของเสียงนั่นเองนะครับ จากเสียงหนึ่งไปอีกเสียงหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ Video Effect แล้วก็ Video Transition ในหัวข้อนี้เราจะมาดูที่ Video Transition นะครับ ในส่วนนี้ผมจะเปิด Video Transition Folder ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกที่โฟลเดอร์ใดสักโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ จากนั้นก็เลือกรูปแบบของ Transition ตามที่เราต้องการนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมเลือกที่ Cross Dissolve ตรงนี้นะครับ คลิกลงไปแล้วก็นำมาวางไว้บริเวณกึ่งกลางนะครับ ซึ่งเป็นช่วงรอยต่อของในส่วนของคลิปวิดีโอทั้งสองคลิป เมื่อวางลงไปนะครับ บาง Transition นั้นสามารถที่จะวางลงไปได้เลยนะครับ แต่บาง Transition นั้นก็อาจจะมีหน้าต่างในส่วนของ Transition ปรากฏขึ้นมานะครับ หน้าต่างตรงนี้นะครับจะบอกว่าในช่วงของเฟรมในส่วนท้ายของคลิปแรกนะครับ แล้วก็ช่วงของเฟรมในส่วนแรกของคลิปหลัง ไม่เพียงพอในการวาง Transition ที่เราใส่เข้าไป ดังนั้นโปรแกรมจึงจะจัดการทำการซ้ำเฟรมให้กับงานของเราโดยอัตโนมัตินะครับ โดยเราสามารถจะสั่งยืนยันการซ้ำเฟรมของโปรแกรมได้โดยการคลิกที่ปุ่มโอเคตรงนี้ ก็จะเป็นการใส่ transition ลงไปนะครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะลองเลื่อนในส่วนของ current time indicator มานะครับ เราก็จะเห็นถึงลักษณะของ transition ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าลักษณะของการเปลี่ยนฉากนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็สามารถจะกดปุ่ม space bar ที่คีย์บอร์ดนะครับ และนี่ก็คือลักษณะของ transition ที่เราสามารถที่จะใส่ลงไปได้นะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมี transition ต่างๆ มากมายนะครับ ถูกแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ที่เราสามารถที่จะเลือกหมวดหมู่ของฟังก์ชันต่างๆ เหล่านั้น แล้วก็นำมาใช้ได้เลยนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับผมก็จะขอจบแค่การใส่ transition นะครับ แต่ส่วนของการปรับแต่ง transition การแก้ไข เราสามารถที่จะไปดูได้ในหัวข้อหน้านะครับ